ก็ต้อง เรามาด้วยรักและอะไรนะครับไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรนะครับคุณพี่พรศักดิ์ส่องแสง ด้วยเพลงเพลงนี้นะครับถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับหรือว่าถูกใจก็กดหัวใจรัวๆกันได้นะครับแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
พระคุณของแม่อยากแท้เปรียบปานแม่ทุกข์แม่ทรมานแม่สงสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากให้เด็กมา จะมาเหมือนแกได้ยังไง ควรเธอทูลไว้ เนื้อใดๆพระคุณของแม่ เพื่อเพียงได้เลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอนแกรักลูกแกแน่นอนสู้เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนไหลเพียงใด แม่แกไม่แคร์ใครเล่า จะแล ดังแม่แกนั้นคงไม่มี ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกกลากแม่ทนทุกข์ร้อนทุย ร่วมเด่นลมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เราพูดดี ลูกจะมีแม่เพียงผู้ เดียว แควนไปกล่อมไม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคนแม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้ เดียวให้เรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของพวก เรา
ก็ขอมอบให้กับทุกๆคนเลยนะครับที่รักแม่ แล้วก็เพลงนี้มันเหมือนเป็นเพลงที่ว่าเพลงนี้เอาไปเลย หนึ่งพัน มารับวันงานขอบพระคุณมากคัรับ
คร บ
เราเป็นกำลังเราต้องเป็นพยานกันด้วยนะอันนี้ไม่เกี่ยวกันในงานนะ <laughs>
แควนไปกล่อมไม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคนแม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียวให้เรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของพวกเรา
ขอกดหัวใจมากๆเลยได้ไหมครับ <laughs>